ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับขณะนี้ นะครับนักข่าวบ้านนอกอยู่ที่นะครับบริเวณทาง หน้าวัดตะโกนะครับตรงนี้ก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะเป็น นะครับสาธุชนนะครับประชาชนนะครับที่เคารพเลื่อมใสหลวงพ่อนะครับได้เดินทางมานะครับกราบไหว้แล้วก็เดินทางมาทำบุญนะครับตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะเป็นนะครับจะต้องเข้าแถวนะครับมีจุดคัดคัดกรองแล้วก็ นะครับจะต่อแถวจากตรงนู้นนะครับก็จะเรียงแถวมานะครับเพื่อจะ นะครับให้เป็นระเบียบเพื่อจะเข้าไปสองจุดนะครับจะไปปิดทองนะครับไหว้หลวงพ่อแล้วก็รวมไปถึงนะครับการการเข้าไปนะครับ ไปไหว้สรีระหลวงพ่อนะครับซึ่งวันนี้นะครับตรงที่จุดที่ผมอยู่นี้นะครับจะเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกากว่าจะเกือบจะ สิบ สองนาฬิกาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับประชาชนก็ยัง นะครับยังเดินทางมาไม่ขาดสายนะครับเนื่องจากว่าอากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะครับแต่ว่า ทุกท่านนะครับก็ด้วยศรัทธาและแรงบุญ นะครับก็ยังไม่มีท่านใดนะครับที่จะนะครับที่จะ เดินทางกลับนะครับซึ่งวันนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็ นะครับจะอากาศจะค่อนข้างร้อนนิดนึงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับที่ผมอยู่นะครับจะเป็นทางเข้า นะครับจะเป็นทางเข้าแล้วก็ นะครับเข้าทางซ้ายนะครับแล้วก็จะออกทางขวานะครับท่านผู้ชมถ้าถ้ามาแล้วก็ไม่สามารถเอารถเข้ามาจอดด้านในได้นะครับเนื่องจากว่า จะติดนะครับที่ลานจอดรถนะครับ ก็จะมีลานจอดรถต่างๆนะครับบริเวณตรงนู้นนะครับก็จะเป็น ทางเข้ามานะครับแล้วก็รวมไปถึงจะมีสองจุดที่จะเข้าไป นะครับไหว้พระทำบุญกัน นะครับตรงผมอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม